สวัสดีครับ มาพบกับ เอิด สายจกนะครับ นี่นะครับ วันนี้พามาดู รถเกี่ยวของนายแม็คโคซิ่งครับ นี่ ราชนิยมการช่างครับ สุดยอด ดันหน่อย ลูกพี่ ลูกพี่ ดันโชว์หน่อยดิ ไปเลย เอา ไปเลยครับ สุด สุด คอนโทรลเลย สุด เฮ้ย เสียงโบดังดีมากครับ โอ้ ขับโดยช่างเขียวครับ โอ้โห โอ้ โบกระพือดีมากครับ สุดยอดครับ นี่ 70 ไร่นะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือนิดเดียวครับ เกี่ยววันละ 80-90 ไร่นะครับ คันนี้นี่ อันนี้ก็รถดำของนายแม็คโคซิ่งนะครับ โอ้ รถเกี่ยวก็อยู่ไกลเหลือเกินครับ ว่าจะเดินไปดูใกล้ๆ หน่อย ให้เขาขึ้นมาเกี่ยวนานี้ก่อนมั้ง จะได้ถ่ายใกล้ๆ เอา พามาดูใกล้ๆ ครับ โอ้ ข้าวตั้งครับ ดันอย่างเดียวเลยครับ โอ้ ลมก็แรงมากครับ สงสัยต้องลองขอขับดู ขอขับดูหน่อยได้ไหมครับเสี่ย ขอขับดูหน่อยได้ไหมครับคันนี้ ไม่ ขอขับนิดนึงนะ ผมไม่เคยได้ขับ control ข้างไง อ้าว แล้วหมุนไปไหนน่ะ อ้าว ไปทางโน้นซะแล้ว โอ้ เดินเบาหวิวเลยครับ คล่องดีอยู่ครับ
โตเลย ได้เลย ลุงเคยกี่เลย
มาแล้วครับ เดี๋ยวพาไปถ่ายรถแมคโครครับ แมคโครขุดดินอยู่ตรงนี้แหละครับ ทีมงานของนายแมคโครซิ่งเหมือนกันครับ ขนดินครับ ผมก็มีงานปากบ่อเหมือนกันครับ ประมาณ 400-500 เที่ยว
ปากบ่ออะไรตัว
อายะ โอ้แรงมากครับ ดูครับ ดันอย่างเดียวเลยครับ ดูใกล้ๆครับ เสี่ยเขียว ช่างเขียว ขับโดยช่างเขียว โอ้สุดจัดครับสุดจัด เอาละ อันนี้ เครื่อง260ครับเทอร์โบ ตัวเดิน22ครับเฮ้ยตัวเดิน200ปั๊ม22ครับ แรงมากครับ ตกคันนาเลยครับผม เดี๋ยวขอเขาขับบ้างครับ ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับสวัสดีครับ